Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
A very, very happy new year to all of you.
ผมเองก็อยากจะสวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนเลยนะครับ
You know, as we walk in the power of God's Word,
ในขณะที่เราดำเนินชีวิตด้วยพลังซึ่งมาจากถ้อยคำของพระเจ้า
as we live by the revelation of the Word of God,
แล้วเราเองดำเนินชีวิตด้วยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของพระองค์
I believe that no matter what comes, we'll continue to walk in victory and blessings this year again.
ผมเชื่อนะคะว่าภายในปีนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราเองสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและในพระพรของพระเจ้าได้อย่างแน่นอน
Always remember that faith in your heart can help you overcome anything in the world.
อย่าลืมนะคะว่าความเชื่อที่อยู่ในใจของคุณสามารถจะช่วยคุณเอาชนะทุกอย่างในโลกนี้ได้
And God's Word is the food for our faith.
และถ้อยคำของพระเจ้าเองก็เปรียบเสมือนเป็นอาหารที่จะหล่อเลี้ยงความเชื่อของเรา
You know, this week, uh, we will, we will follow a very important theme.
อาทิตย์นี้นะครับเราก็จะมาสอนไปในธีมนี้นะครับ
I want to talk to you about the fatherhood of God.
ทั้งอาทิตย์เลยผมอยากจะแบ่งปันกับคุณเกี่ยวกับเรื่องความเป็นพ่อของพระเจ้านะครับ
You know, knowing God as our Heavenly Father is probably one of the most important revelations you can have from the Bible.
การที่เราเองได้รู้จักกับพระเจ้าในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพ่อของเราถือว่าเป็นการเปิดเผยความจริงที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งที่คุณสามารถได้รับจากพระคัมภีร์เลยนะครับ
Of course, we know God as God.
คือแน่นอนแหละเราก็รู้จักพระเจ้าในฐานะที่พระองค์เป็นพระเจ้า ด้วย
Yes, He's almighty, all-knowing,
พระองค์ทรงเป็นผู้ที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างและพระองค์เองก็เต็มไปด้วยฤทธานุภาพ
all-powerful, worthy of our worship.
พระองค์มีพลังมหาศาลพระองค์คู่ควรต่อการนมัสการจากเรา
But when you look at the scriptures, He also reveals Himself as our Heavenly Father.
แต่เมื่อเราดูจากพระคัมภีร์นะครับเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าเองก็เปิดเผยพระองค์เองกับเราในฐานะที่พระองค์เป็นพ่อของเราด้วย
When Jesus came to this earth,
ตอนที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกนี้
He revealed the, fa- uh, the God as our Heavenly Father.
พระองค์เองก็เปิดเผยให้เรารู้จักกับพระเจ้าในฐานะที่พระองค์เป็นพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ของเรา
In teaching people how to pray,
ในการที่พระเยซูเองสอนให้ผู้คนอธิษฐาน
He taught them to pray to God as our Heavenly Father.
พระเยซูเองก็สอนให้ผู้คนได้อธิษฐานกับพระเจ้าในฐานะที่พระองค์เป็นพ่อนะครับ
I believe that this is really a faith-building truth.
และผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่จะเสริมสร้างความเชื่อของเราให้แข็งแรง
Because ultimately, Christianity is all about relationship.
เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วการเป็นคริสเตียนเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ
And one of the closest relationship we can know
แล้วความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดใกล้ชิดที่สุดที่เรามีโอกาสได้รู้จัก
is the relationship between children and parents.
ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกนะครับ
And so God is our Heavenly Father.
และพระเจ้าเองก็เป็นพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ของเรา
I'm telling you, when we live with this revelation and mindset,
ผมบอกคุณเลยนะคะว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยจิตสำนึกแบบนี้
our life will never be the same again.
ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย
We will overcome a lot of things that we battle with
เราสามารถที่จะเอาชนะสิ่งต่างๆที่เรากำลังต่อสู้กับมันได้
simply by living out this revelation in our daily lives.
เพียงแค่เราดำเนินชีวิตตามการเปิดเผยความจริงใน เรื่องนี้นะครับในชีวิตประจำวันของเรา
It'll even empower the way you pray.
แล้วคุณจะเห็นว่ามันเป็นการเสริมพลังให้กับคำอธิษฐานของคุณด้วย
Because you know that you're not, not just praying to a God who is far away.
เพราะคุณรู้ว่าตอนนี้คุณไม่ได้อธิษฐานกับพระเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ห่างไกลจากคุณเหลือเกิน
You're praying to your Heavenly Father.
แต่คุณกำลังอธิษฐานกับพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ของคุณ
And so let's study this together.
ก็เลยอยากจะให้เรานะครับได้มาศึกษาในเรื่องนี้ด้วยกัน
I believe this will help you.
ผมเชื่อนะครับว่าความจริงตรงนี้เนี่ยจะช่วยเหลือคุณได้
The main scripture for this week
ข้อพระคัมภีร์หลักเลยนะครับสำหรับภายในอาทิตย์ นี้
will be First John three one.
คือหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่หนึ่ง
This scripture says, "See how great a love the Father has bestowed on us that we should be called children of God, and such we are. For this reason, the world does not know us because it did not know Him."
จงดูเถิดพระบิดาทรงโปรดประทานความรักแก่เราทั้งหลายเพียงไรที่เราจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเราก็ได้เป็นเช่นนั้นเหตุที่โลกไม่รู้จักเราทั้งหลายก็เพราะเขาไม่รู้จักพระองค์
You know, when we become Christians and walk with God,
เพราะเมื่อเราเองมาเป็นคริสเตียนดำเนินชีวิตร่วมกันกับพระเจ้า
and when we live out our life based on our relationship with the Heavenly Father,
แล้วเราดำเนินชีวิตของเราออกไปอยู่บนพื้นฐานจากความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ทุก วัน
the, the world don't understand us.
คุณจะเห็นว่าคนในโลกเนี่ยเขาไม่เข้าใจเรา
They don't understand our perspective.
เขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับมุมมองที่เรามี
They don't understand our confidence.
เขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับความมั่นใจของ เรา
They don't understand our peace, our joy.
เขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสันติสุขหรือความชื่นชมยินดีของเรา
They don't understand our hope
เขาไม่ได้เข้าใจในเรื่องความหวังของเรา
because they don't know God like we do.
เพราะว่าเขาเองไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าอย่างที่เรารู้จัก
You know, they may know that there is some kind of God up there.
เขาก็อาจจะรู้แหละว่าเออก็มีพระเจ้าอยู่ในสากลจักรวาลแบบใบนี้
It's very general, very vague.
แล้วก็ดูว่ามันเป็นอะไรที่ดูแบบกว้างเกินไป
You know, but they don't, and they, but they don't know God as their Heavenly Father.
แต่เขาเองไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเนี่ยในฐานะที่เป็นพระบิดาของเขา
But we do know Him.
แต่เราเองรู้จักพระองค์
And we live a different life because of that.
ในฐานะที่พระองค์เป็นพ่อของเราและเราเองก็ดำเนินชีวิตด้วยความแตกต่าง
You know, that's why the scripture here says, the world does not know us because it did not know Him.
และนี่คือเหตุผลที่ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าเหตุที่โลกไม่รู้จักเราทั้งหลายก็เพราะว่าเขาไม่รู้จักพระองค์
You know, they will not understand our language.
เขาจะไม่เข้าใจภาษาพูดของเรา
You notice that when you walk with God,
คุณสังเกตไหมว่าเมื่อคุณเองดำเนินชีวิตกับพระเจ้า
even the way, even the way you talk about yourself, talk about life changes.
คำพูดที่คุณพูดเกี่ยวกับตัวคุณเองหรือว่าเกี่ยวกับชีวิตนะครับมันก็จะเปลี่ยนไป
So relationship with God really transforms our lives.
ดังนั้นความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างแท้จริง
But did you know that we cannot have a strong relationship with God unless we have this revelation of God as our Heavenly Father?
แต่คุณรู้ไหมคะว่าเราเองไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมใกล้ชิดกับพระเจ้าได้เลยถ้าเราเองยังไม่ได้รับการเปิดเผยความจริงว่าพระเจ้าทรงเป็นพ่อของเรา
Notice the words of the scriptures here.
ให้เรามาดูคำพูดจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันนะครับ
See how great a love the Father has bestowed on us.
บอกว่าจงดูเถิดพระบิดาทรงโปรดประทานความรักแก่เราทั้งหลายเพียงไร
Notice the words that the scripture uses here.
ให้เรามาดูคำที่ข้อพระคัมภีร์นี้ใช้นะครับ
It does not use the word God, even though that's not wrong.
คือในข้อนี้ไม่ได้ใช้คำว่าพระเจ้านะครับถึงแม้ว่าจะใช้พระเจ้าก็ไม่ได้ผิดเลย
It uses the word Father, which is very intimate.
แต่ข้อนี้เลือกใช้คำว่าพระบิดาซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่สนิทกันมาก
See how great a love the Father has bestowed on us.
บอกจงดูเถิดพระบิดาทรงโปรดประทานความรักแก่เราทั้งหลายเพียงไร
So notice two things.
ให้เราสังเกตดูสองอย่างด้วยกันนะ ครับ
The scripture here calls God Father,
ตรงนี้เนี่ยข้อพระคัมภีร์เรียกพระเจ้าว่าพระบิดา
and it calls us, us His children.
แล้วก็เรียกเราว่าเป็นบุตรของพระเจ้า
So He is our Father and we are His children.
ดังนั้นพระองค์ทรงเป็นพ่อของเราแล้วเราก็เป็นลูกของ พระองค์
You know, if you really think about this, this is a huge revelation.
ถ้าคุณได้คิดใคร่ครวญถึงความจริงนี้นะครับคุณจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นการเปิดเผยความจริงอย่างยิ่งใหญ่มาก
You have God as your heavenly Father.
คุณเนี่ยมีพระเจ้าเป็นพ่อบนสวรรค์ของคุณ
The creator of the universe calls himself your heavenly Father.
และผู้ที่สร้างจักรวาลใบนี้เนี่ยเรียกพระองค์เองว่าเป็นพ่อของคุณ
You know, this week I want you to take some time to meditate on the fatherhood of God.
ดังนั้นอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยผมอยากจะให้คุณได้ใช้เวลาคิดถึงความเป็นพ่อของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของคุณ
Whenever you start worrying about some things,
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มกังวลเกี่ยวกับอะไรบางเรื่องนะครับ
remind yourself that you have a heavenly Father.
อยากจะให้คุณเตือนตัวเองเอาไว้ว่าฉันมีพ่อบนสวรรค์อยู่นะ
It'll change the way you live.
เพราะมันก็จะเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตของคุณสมัย
All right, so as we talk about this,
และเมื่อเราพูดกันถึงเรื่องนี้นะครับ
uh, throughout this week, every single day, I will show you different aspects of the Heavenly Father.
ตลอดทั้งอาทิตย์นี้เลยนะครับในแต่ละวันเนี่ยผมก็จะเปิดเผยให้คุณเห็นได้ให้คุณได้เห็นเกี่ยวกับลักษณะความเป็นพ่อของ พระเจ้า
All right, so today,
ในวันนี้นะครับ
I want to show you that the Heavenly Father created you.
ผมอยากจะเปิดเผยให้คุณเห็นว่าพระบิดาบนสวรรค์เนี่ยเป็นผู้ที่สร้างคุณขึ้นมา
The Heavenly Father created you.
พระบิดาบนสวรรค์เป็นผู้ที่สร้างคุณขึ้นมา
Think about this. You were created in heaven.
ให้คุณลองคิดดูนะคะว่าคุณเองเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากสวรรค์เลย
You know, that's why when we leave this earth, we go back to where we came from, heaven.
และนี่ก็คือเหตุผลว่าเมื่อเราได้จากโลกนี้ไปเราก็จะกลับไปยังที่ที่เราได้มานั่นก็คือสวรรค์นะครับ
You, you are not an accident. You may have heard this thousands of times.
คุณเองไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญซึ่งคุณอาจจะได้ยินประโยคนี้มาบ่อยมากแล้ว
But you are not an accident.
แต่มันก็คือความจริงว่าคุณไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ
You have intrinsic value and purpose.
คุณเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยรายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงและด้วยจุดประสงค์ที่ดีของพระเจ้า
Every aspect of your being has meaning and value.
ใน ทุกๆส่วนของความเป็นมนุษย์ของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความหมายและมีค่ามาก
Because the Heavenly Father created you.
เพราะพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เป็นผู้ที่ได้สร้างคุณขึ้นมา
You were not created by your parents.
คุณเองไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยพ่อแม่ของ คุณ
You came through your parents.
คุณเนี่ยแค่มาเกิดบนโลกนี้ผ่านทางพ่อแม่ของคุณเท่านั้น
But you were created by the Heavenly Father.
แต่ตัวคุณเองเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์
You were uniquely designed by the Heavenly Father.
แล้วพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ก็เป็นผู้ที่สร้างคุณขึ้นมาให้มีเอก อ่า เอกลักษณ์เฉพาะเจาะจงเลย
That's why you don't just have temporal value, you have eternal value.
คุณจึงไม่ได้มีคุณค่าอยู่แค่ชั่วคราวแบบสั้นๆนะครับ แต่คุณค่าของคุณมันยาวนานถาวรตลอดไป
You know, in, even after you leave this body after death,
หลังจากที่คุณเสียชีวิตไปวิญญาณของคุณได้ออกจากร่างกายนี้ไปแล้ว
your value and purpose continues on forever and ever.
คุณค่าและจุดประสงค์สำหรับชีวิตของคุณก็จะยังคงอยู่ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์
Why? Because the eternal Heavenly Father created you to have eternal value and purpose.
เพราะพระบิดาบนฟ้าสวรรค์ซึ่งเป็นพระบิดานิรันดร์นั้นน่ะได้สร้างคุณขึ้นมาให้มีคุณค่าชั่วนิจนิรันดร์และมีจุดประสงค์ที่ดีตลอดไป
Let's look at the scripture here.
ให้เรามาดูจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันนะครับ
In Psalms one thirty-nine, verses thirteen,
ใน ในสดุดีนะครับบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อที่สิบสาม
verse thirteen, it says, "For you formed my inward parts, you covered me in my mother's womb."
เพราะพระองค์ทรงปั้นส่วนภายในของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดาของข้าพระองค์
See, your parents didn't create you.
เห็นไหมครับว่าพ่อแม่ของคุณไม่ได้เป็นผู้ที่สร้างคุณขึ้นมา
They were just vessels for you to come to this earth.
แต่ว่าพ่อแม่ของคุณเป็นแค่ภาชนะที่จะทำให้คุณสามารถมาเกิดในโลกนี้ ได้
But the scripture here says, God formed our inward parts.
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกกับเรานะคะว่าพระเจ้าทรงปั้นส่วนภายในของข้าพระองค์
Well, that's, that's not just talking about your physical body.
ตรงนี้ไม่ได้พูดถึงเฉพาะร่างกายของคุณ เท่านั้น
But your soul, your spirit, every fiber of your being is created by the Heavenly Father.
แต่รวมไปถึงจิตใจแล้วก็วิญญาณของคุณคือทุกส่วนที่ประกอบกันเป็นมนุษย์นะครับพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เนี่ยเป็นผู้ที่สร้างคุณขึ้นมา
It's a huge deal when you live life knowing this.
และเมื่อคุณดำเนินชีวิตด้วยการที่รู้จักความจริงแบบนี้เอาไว้คุณจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณมากๆ
You know, eh, during the nineteen seventies,
ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
you know, our scientists wanted to find out how much it would cost to build a human body.
นักวิทยาศาสตร์เองก็อยากจะรู้ว่าการที่จะสร้างร่างกายของมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องใช้เงินมูลค่ามากแค่ ไหน
A scientist from Yale University.
แล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเยลนะครับ
And he took into consideration how much proteins, D N A, and chemicals would, would re- be required to build a human body.
เขาก็ ใช้การวิจัยนะครับแล้วก็เพื่อพิสูจน์ดูซิว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยจำเป็นจะต้องมีโปรตีนมีไฟเบอร์มีส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
How much it would cost
แล้วมันจะต้องใช้จ่ายเงินมากขนาด ไหน
to take cells and turn it into tissue,
เพื่อที่จะให้เซลล์เนี่ยกลายมาเป็นทิชชู่
and the tissue into organs,
แล้วก็จากตัวทิชชู่กลายมาเป็นอวัยวะต่าง
and the organs into a warm body.
ๆแล้วก็จากอวัยวะนั้นก็กลายมาเป็นร่างกายที่มีเลือดเนื้อแบบนี้
You know, he just did a mathematical calculation.
เขาก็พยายามทำการคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์ต่างๆว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินเท่าไหร่
How much it would cost. And he found out
และเขาก็พบ ว่า
that it would cost billions and billions of dollars to create one body.
คือต้องใช้เงินเนี่ยหลายพันล้านเหรียญสหรัฐเลยนะครับในการที่จะสร้างร่างกายของมนุษย์หนึ่ง ตัวหนึ่งหนึ่ง
He said it would, he said it would probably take all the treasures of the world to create one body.
คน หรือว่าอาจจะจำเป็นต้องใช้ทรัพย์สมบัติของโลกนี้ทั้งโลกก็ได้นะครับในการที่จะมาสร้างร่างกายมนุษย์ขึ้นสักหนึ่งคน
But even if he has everything,
แต่ถึงแม้ว่าจะมีทุกอย่างแล้ว ก็ตาม
he said it might not even be possible to create exactly uh, like the body that God created.
ก็อาจจะยังเป็นไปไม่ได้ที่จะมาสร้างร่างกายให้ได้รายละเอียดทุกอย่างเหมือนที่พระเจ้าสร้าง
See, God, you have intrinsic value. The Heavenly Father created you.
เห็นไหมคะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีคุณค่าที่พิเศษเจาะจงมากและพระบิดาบนฟ้าสวรรค์เป็นผู้ที่สร้างคุณขึ้นมา
So live with this truth every day.
อยากให้คุณดำเนินชีวิตด้วยความจริงแบบนี้ทุกๆวัน
You have a Heavenly Father,
เพราะคุณเองเนี่ยก็มีพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์
and He created you.
และพระองค์เป็นผู้ที่สร้างคุณขึ้นมา
And one day when life is over,
แล้ววันหนึ่งเมื่อชีวิตของเราเนี่ยจบลงจากโลกนี้
we'll go back to Him.
เราก็จะได้กลับไปหาพระองค์
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for today,
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับวัน นี้
that we can live in the truth,
ที่เราเองสามารถจะดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงได้
that you are our Father,
ที่ว่าพระองค์ทรงเป็นพ่อของเรา
and you created us with meaning and purpose.
และพระองค์เองได้สร้างเราขึ้นมาด้วยความหมายและจุดประสงค์ที่ดี
I give you thanks
ลูกขอบคุณพระองค์
in Jesus' name.
ในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, you have a great day. May God bless you.
ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขมากๆนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
และคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดี ดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ